สุดท้ายนะคะเราจะมาดูเรื่องการใช้ตรรกะวิบัติค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะคำว่าตรรกะวิบัติบางที่นะคะอาจจะใช้คำว่าการละทิ้งเหตุผล หรือว่าการใช้เหตุผลบกพร่องนะคะ มันเป็นยังไงคะ การใช้เหตุผลบกพร่องหรือตรรกะวิบัติก็คือการใช้เหตุผลอย่างมีเล่ห์เหลี่ยม เพื่อหลอกล่อให้ผู้ฟังเนี่ยเชื่อนะคะ อาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยละทิ้งเหตุผลแล้วก็มาเชื่อเราเลยนะคะ มีหลายรูปแบบนะคะ ตรรกะวิบัติเนี่ยนะคะแต่ละประเภทมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยๆอธิบายไปนะคะ อันดับที่1คืออ้างผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญค่ะ เวลาอ้างปุ๊บเนี่ยบางทีละทิ้งเหตุผลไปเลย เช่นนะคะหมอดูหรือไม่อยากออกชื่อไม่ได้เนาะ <laughs> ใช่ไหมคะหมอดูท่านนี้ ฟันธงเลยนะคะ ว่า คนเกิดราศีเนี้ยจะต้องไปทำแบบนี้เนี่ยเราก็เชื่อเลยเพราะว่าเขาเป็นผู้รู้นะคะหรือบางคนบอกอาจารย์บอกมาว่าให้ทำแบบนี้นะคะเราก็เชื่อเลยอันเนี้ยก็ถือเป็นการละทิ้งเหตุผลหรือว่าตรรกะวิบัติรูปแบบหนึ่งบางทีผู้เชี่ยวชาญครูหรือผู้รู้เนี่ยนะคะพูดอะไรมาก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถเชื่อได้ทั้งหมดเราก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาของเราเองด้วยนะคะ อันดับที่2ที่เราพบบ่อยมากในสังคมก็คืออ้างคนส่วนใหญ่นะคะอ้างคนส่วนใหญ่ ถ้าใครเคยทำนะคะอันนี้คือเป็นการละทิ้งเหตุผลรูปแบบหนึ่งเลยเช่นก็คนอื่นเขาก็ทำกันได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะสมมติขับรถอยู่ ปาดเลยไปอีกเลนนึงเป็นเลนที่แบบผิดกฎหมายเลยนะคะไม่ได้อยู่ในเลนของเราเปิดเลนใหม่ก็บอกว่าคันข้างหน้าเขาก็ทำใครๆเขาก็ทำกันหรือ ขับรถย้อนศรนะคะอาจจะพบเจอกันในหลายๆพื้นที่นะคะ เพราะว่าถ้าไปกลับรถปกติมันไกลก็ขับย้อนศรมาเนี่ยแหละคนอื่นเขาก็ทำกันคนส่วนใหญ่ใครๆก็ทำอันนี้ถือว่าละทิ้งเหตุผลเลยนะคะเป็นตรรกะวิบัติประเภทหนึ่งนะคะอันดับที่3นะคะการอ้างเพื่อขอความเห็นใจอันนี้ก็อาจจะเจอบ่อยเหมือนกันนะคะในสังคมเช่น อย่าจับป้าเลยที่ป้าขโมยอ่ะเพราะว่าป้า ลูกไม่เลี้ยงนะคะแล้วป้าก็ตกงานช่วงโควิดด้วยขอความเห็นใจป้าเถอะอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเป็นการละทิ้งเหตุผลหรือว่าความถูกต้องไปเลยแต่ว่าอ้างขอความเห็นใจนะคะโดยอาจจะใช้ความสงสารต่อมานะคะอ้างความเป็นพวกเดียวกันนะคะ อันนี้อาจจะเป็นการแบบ ถ้าเพื่อนเราหรือพรรคพวกเราสมมตินะคะเราอยู่ในอาชีพสมมติเป็นตำรวจนะคะแต่ว่าเพื่อนตำรวจด้วยกันเนี่ยทำผิดแต่ว่าด้วยความเป็นพวกเดียวกันเนี่ยเราช่วยเพื่อนนะคะให้รอดพ้นจากความผิดอันนี้คือ ตรรกะวิบัติไปเลยคือละทิ้งเหตุผลไปเลยนะคะเพื่อช่วยคนกลุ่มเดียวกันหรือโจมตีตัวบุคคลอันนี้ก็คือการละทิ้งเหตุผลรูปแบบหนึ่งนะคะเป็นตรรกะวิบัติโจมตีบุคคลเป็นยังไงเช่นนะคะอ๋ออย่าไปเชื่อคนคนนี้เลยมันเคยติดคุกโอ้ยนะคะจริงๆแล้วเรื่องหลังจากที่เขาติดคุกเขาอาจจะเป็นคนดีแล้วแล้วเขาก็เชื่อถือได้แล้วแต่เราไปโจมตีที่ตัวบุคคลเขานะคะอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันต่อมานะคะคือการอ้างผู้อื่นเป็นตัวอย่างนะคะอันนี้ก็จะคล้ายๆกับอาจจะอ้างผู้รู้หรืออ้างคนส่วนใหญ่แต่อันนี้ก็เป็นการอ้างคนอื่นนะคะหรือการใช้อำนาจข่มขู่นะคะอันนี้ก็คือละทิ้งเหตุผลเลยเช่นเธอต้องทำแบบนี้แหละฉันว่ามันดีเพราะว่าฉันเป็นแม่ของเธออย่างเงี้ยหรือว่าฉันโตกว่าเธออันเนี้ยนะคะ เป็นการใช้อำนาจที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเป็นแม่หรืออาจจะเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยไม่อธิบายถึงเหตุผลแต่สั่งเอาเลยอย่างเงี้ยนะคะ หรือต่อมานะคะเป็นการด่วนสรุปด่วนสรุปก็คือได้ข้อมูลมานิดเดียว เป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะคะละทิ้งเหตุผลไปเลยสมมุติ เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากจังหวัดเพชรบุรีแล้วนิสัยไม่ดีด่วนสรุปไปเลยว่าผู้หญิงที่เพชรบุรีเนี่ยคบไม่ได้ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือด่วนสรุปเลย หรือสรุปแบบเหมารวมนะคะก็จะคล้ายๆกันนะคะอันนี้คือเหมารวมเลยเช่น จะเคยได้ยินไหม อาจจะเป็นเพลงด้วยเนาะหรือว่าประโยคที่บอกคนหัวล้านใจน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือก็เหมารวมจริงๆอาจจะไม่ใช่นะคะ อ่ะตัวอย่างในปัจจุบันเนี่ยนะคะมี ตรรกะวิบัติเกิดขึ้นเยอะมากถ้าเราไปเปิดในข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมืองเศรษฐกิจสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะพบเยอะมากเลยนะคะเช่นล่าสุดนะคะได้ลองเปิดเข้าไปใน Facebook ดูเนี่ยนะคะพบว่ามี ผู้ค้ายาบ้าเนี่ยนะคะจำนวนหนึ่งเข้ามาโพสต์ในกระทู้ว่าแบบค้ายาบ้าแล้วยังไงอย่างน้อยก็มีเงินส่งให้แม่เป็นเด็กกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นมุมมองของกลุ่มคนเหล่านั้นนะคะที่ละทิ้งเหตุผลหรือที่เรียกว่าตรรกะวิบัติซึ่งเราก็จะเจอเยอะแยะมากมายในกระทู้หรือในสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะอันนี้ก็ฝากไว้เกี่ยวกับตรรกะวิบัติค่ะ